ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่าสัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราหรือของเรา คือมีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า คำสอนของพระพุทธเจ้ามากมายเหลือเกินอย่างที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะเวียนหัว ขอให้พระพุทธเจ้าช่วยสรุปให้เป็นประโยคสั้นๆประโยคเดียวจะได้ไหมหรือว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านว่าได้แล้วท่านก็ว่านี่คือประโยคนี้ คนนั้นก็เลยได้รับ ประโยคสั้นๆที่เป็นคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะรวมอยู่ที่นี่ คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา นี่ก็เลย สังเกตต่อไปว่า เมื่อใดเรามีความรู้สึกมั่นหมายยึดมั่นทางจิตใจเนี่ยว่าอะไรเป็นของเรา เมื่อนั้นก็มีตัวเรา เมื่อนั้นก็มีตัวฉันเมื่อนั้นก็มีของฉัน มันจึงไม่ว่าง มันเข้าใจได้ง่ายๆตรงที่มันมีตัวฉันมีของฉันมันจะว่างได้อย่างไร ถ้าความรู้สึกว่าตัวเราหรือของเราไม่มี เมื่อนั้นเรียกว่ามันว่าง ตัวจิตนี่ไม่ได้ถืออะไรไว้มันว่าง มันเหมือนกับมือว่างก็ไม่ได้ถืออะไรไว้ ถ้าจิตไปถืออะไรก็อย่างใดอย่างหนึ่งว่าตัวฉันมาของฉันจิตนั้นก็ไม่ว่าง เมื่อไม่ว่างนั่นคือหกล้มในทางวิญญาณ มันสูญเสียสภาพเดิมคือปกติของมัน ที่มันเกิดเป็นเทคนิคอย่างอย่างแรงอย่างทำยากปฏิบัติยากขึ้นมาว่า เราจะทำอะไรได้ โดยที่จิตว่าง นี่คำตอบก็มีว่า นี่ระวังอย่าไปสำคัญมั่นหมายอะไรเพราะว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา อย่างว่าเราเรียนวิชาอยู่ในวิทยาลัยนี้กำลังเรียนอยู่แท้ๆก็เรียนด้วยสติปัญญาสมาธิสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ แต่ความรู้สึกว่าฉัน ฉันจะเอาอย่างนั้นฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะได้อย่างนี้ฉันจะเสียนี้อย่ามีเป็นอันขาด นั่นแหละเรียกว่าเรียนด้วยจิตที่ว่างจากตัวฉันหรือของฉัน ทีนี้เมื่อจิตมันว่างจากตัวฉันของฉันมันก็เป็นจิตที่ไม่หนัก ไม่ ไม่อุ้ยอ้ายไม่ไม่หนัก มันเป็นจิตที่เบาที่โปร่งที่มีสมาธิมีปัญญา มันคิดอะไรได้คล่องแคล่วว่องไวจนมันจำเก่งสิ่งที่เรียนไว้แล้วมันก็นึกได้ไว นี่เราเรียนด้วยจิตที่ว่าง